Sydney อยู่นี่แล้วทุกคน เข้ามาฟังเพลงกันนะทุกคน เพลงที่จะร้องออกมาก็เป็นเพลงดีๆที่ทุกคนต้องอยากฟัง ไม่มีอะไรที่ต้อง กังวล อ่ะ วันนี้อยู่กับ Sydney Sydney ที่ชอบตื่นมานั่งขี้ นั่งขี้เสร็จก็มาตากแดด ตากแดด แล้วก็ตากทางนั้น แล้วก็ตากอย่างงี้ อยู่กับไก่ที่มากมาย ไก่ทุกตัวก็น่ารักมากๆ อย่างเช่นตัวนี้ชื่อว่ามากูส พ่อผมชอบจับมาอุ้ม แล้วก็อัดตูด หยอก หยอกนะ หยอกหยอกเด็ก เด็ก ที่ตะกี้นะพูดเล่นนะ อืม เย่ อย่าเพิ่งไปคิดมาก หยอกเด็ก หยอกไก่ หยอกผู้ใหญ่ อ่ะ หยอกเด็ก หยอกไก่ หยอกผู้ใหญ่ อ่ะ หยอกเด็ก หยอกไก่ หยอกผู้ใหญ่ อ่ะ และทุกครั้งที่ผมอยู่กับมากูส ผมก็ชอบเปิดอาจารย์แดงนั่งฟังแกสอนอย่างนั้นสอนอย่างนี้ แกเป็นคนดีที่คอยให้ความรู้ ทำให้ผมนั้นได้ตรัสรู้ แกชอบบอกว่าเนี่ยถ้ากระเด้าลม ถ้ากระเด้าลมอันนี้มันเอาไว้กระตุกจิตกระชากใจไม่ได้เอากระเด้าแต่อย่างใด เขาเป็นคนดีและทุกคนก็เป็นคนดี ผมก็เป็นคนดี ทุกคนเป็นคนดี ไก่ก็เป็นคนดี หมาก็เป็นคนดี แมวก็เป็นคนดี ทุกคนเป็นคนดี ไม่ว่าใครก็เป็นคนดีได้ ถ้าทุกคนรู้ว่าตัวเองดี ก็ทำดีด้วย เก่งมากเด็กๆ วันนี้เราทำดีหรือยัง เก๋ตังตก อย่าลืมก้มไปเก็บแล้วคืนยาม โอ้เย โอ้เย เดินเล่นกันนะคนดี เราก็พอกันแค่นี้ ไม่รู้แรปอะไรต่อแล้วนี่